ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับในการแนะนำสินค้า วันนี้ผมก็มีเจ้าตัวนี้นะครับมาแนะนำ เลื่อยโซ่ยนต์หรือเลื่อยตัดไม้นะครับ KANTO รุ่น KT CS 1700E นะครับก็คือมันเป็นตัวใหม่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือมาด้วยเครื่องยนต์ 0.64 แรงนะครับก็คือว่าแรงใช้ได้ครับเป็นเครื่องยนต์เป็นเลื่อยยนต์ขนาดบาร์ 11.5 นะครับก็คือบาร์โซ่ครับ 11.5 นิ้ว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับว่าข้างในเป็นยังไง แกะกล่องมาแล้วของที่มาภายในกล่องครับก็จะมี ตัวเลื่อยโซ่นะครับ1ตัว บาร์ 11.5 1 อันนะครับ โซ่ KANTO แท้นะครับ1เส้น ชุดเครื่องมือ1ชุดนะครับแล้วก็ จะมี ที่ตวงน้ำมัน1อัน แล้วก็กรวยน้ำมัน1อัน แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือวิธีการใช้วิธีการประกอบนะครับมาให้1เล่มแล้วก็จะเป็นที่ครอบโซ่นะครับเวลาเราไม่ได้ใช้งานไม่ใช่อะไรเราตัวนี้ครอบไปนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ต่อไป มาดูเจ้าตัวเครื่องกันครับว่ามันมีอะไรดีหรืออะไรตรงไหนพิเศษแล้วผมจะมาบอกวิธีการประกอบใส่บาร์ใส่โซ่ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ KTCS 1700E นะครับ เป็นเลื่อยโซ่ยนต์2จังหวะนะครับก็คือ2จังหวะก็คือดูแล้วจะมีรอบจัดก็คือเป็นรุ่นที่ว่าแบบใช้นานไปนานนะครับเครื่องไม่ร้อนไม่ดับง่ายนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องยาวๆไปเลย ต่อไปเดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการประกอบบาร์และโซ่นะครับ ก่อนประกอบบาร์นะครับก่อนเราจะถอดตัวนี้ออกมาเราจะมารู้วิธีการถอดหรือการเบรกก่อนนะครับก็คือตอนเนี้ยเราจะเรียกว่าเบรกก็คือจะไม่ให้โซ่ มันทำงานก็คือจะล็อกลูกหมุนตัวนี้ไว้ วิธีการทำงานของมันนะครับก็คือถ้าเราดึงเข้าหาตัวเนี่ยจะเป็นการปลดเบรกหรือการปลดล็อกออกแต่ถ้าเราดึงไปดันไปข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นการเบรกไว้ที่ไม่ให้โซ่มันทำงานนะครับ ก่อนเราถอดนะครับเราต้องดึงเข้าหาตัวเพื่อให้มันปลดล็อกก่อน เพื่อให้มันปลดเบรกก่อนเองเราก็ถอดเลย โอเคครับ เราถอดมาแล้วเราก็ ตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นตัวเดือยตั้งโซ่นะครับปรับตั้งโซ่ให้ไปหน้าถอยหลังเพื่อจะปรับการตึงการหย่อนของโซ่นะครับเวลาเราใช้งาน ต่อไปแล้วก็เอาบาร์มาใส่เลยนะครับ โซ่มาแล้วก่อนใส่โซ่นะครับ เราต้องมาดู ทางวิ่งของโซ่ก่อนนะครับ เวลาโซ่ทำงานเนี่ย เราต้องเอาตัวคมตัวเนี้ย แล้วลูกค้าใส่ลูกค้าเอานิ้วลูบได้ครับ มันจะคมเหมือนมีด เราจะให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ คือ ตัวเขี้ยวมีคมเนี่ยจะวิ่งไปด้านหน้านะครับ เพื่อทำการตัดไม้เวลาเครื่องหมุนเนี่ย โซ่มันจะวิ่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่โซ่เลย ใส่โซ่ใส่ตรงร่องนะครับ ที่ตัวบาร์จะมีร่องอยู่นะครับ เราก็ใส่ตรงร่อง โอเค พอใส่ได้ทางนี้แล้ว แล้วก็ฝาครอบครับมาครอบเลย ตอนใส่ฝาครอบนะครับ เราก็เล็งตัวเดือยตั้งโซ่นะครับ ให้ตรงกับรูตัวนี้ เป็นรูตั้งโซ่ ปรับตั้งโซ่ครับ ตึงหย่อน โอเค นี่คือพอดี แต่ถ้าลูกค้าไม่พอดีก็ลูกค้าก็คลายตัวนี้นะครับ เพื่อให้ตัวเดือยมาตรงรูตั้งโซ่ได้นะครับ พอใส่น็อตเข้าไป โอเค พอใส่น็อตแล้วเราก็ขันนะครับ แต่เราอย่าเพิ่งขันให้มันแน่นนะครับ เรามาเช็คระยะโซ่อีกทีนึงว่ามันหย่อนหรือมันตึงเกินไปไหม ถ้ามันหย่อนหรือตึงเกินไปเราก็ปรับตัวนี้นะครับ ปรับเพื่อให้โซ่พอดีนะครับ ให้โซ่พอดีโอเค พอเราลูกค้ารู้สึกว่าพอดีแล้วเราก็ขันนี่ล็อกเลยครับ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาสาธิต วิธีการสตาร์ทนะครับ หลักการสตาร์ทที่ถูกต้องเพื่อให้เครื่องมันติดง่ายนะครับ เลื่อยโซ่ยนต์เลื่อยยนต์ตัดไม้นี้ครับ เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ คือเติมน้ำมันเบนซิน ใช้ 9195 แก๊ส 9195 ได้หมดนะครับ แล้วก็เราต้องผสมน้ำมัน 2T ด้วยหรือน้ำมันออโตลูปนะครับ ในอัตราส่วน 25 ต่อ 1 ส่วนนะครับ ก็คือ น้ำมันเบนซินจะเติมตรงนี้เลื่อยยนต์เกือบทุกรุ่นนะครับ จะมีช่องเติมน้ำมัน2ช่องด้วยกัน ช่องนี้จะเป็นเติมน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ก็คือใช้น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้ครับ ที่เป็นน้ำมันหล่อลื่น เติมเพราะว่าน้ำมันตัวนี้จะไปหล่อลื่น หล่อเลี้ยงโซ่ตัวนี้ครับ ไม่ให้มันร้อนเกินไปหรือมันถูกับตัวบาร์เกินไปนะครับ
ตรงนี้ใช้เบนซินผสมกับ ออโต้ลูปหรือ 2T
นี่คือผมทำการผสมมาแล้ว ก็คือ 25 ต่อ 1 ที่ผมบอกไปน้ำมันเบนซิน 25 ส่วนออโต้ลูป 1 ส่วนนะครับ เติมช่องนี้นะครับลูกค้าอย่าเติมผิดช่องนะครับ เพราะมันจะไม่ไปผสมกันนะครับ มันจะแยกกัน เติมแล้วก็ปิด ช่องนี้ก็เติมน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์หรือน้ำมันเครื่องรถยนต์อะไรก็ได้ครับ เพราะมันทำหน้าที่แค่ไปหล่อลื่นโซ่เท่านั้นครับ ต่อไปผมจะมาบอกวิธีสตาร์ทนะครับ ง่ายๆครับ เหมือน เลื่อยยนต์ทั่วไปที่ผมได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้ครับ หลักการเดียวกันหมดเลย step แรกนะครับ คือให้คุณลูกค้าเนี่ยดันเบรกมาข้างหน้าเพื่อล็อกโซ่นะครับ ไม่ให้โซ่ทำงานเวลาสตาร์ทนะครับ step ต่อไปก็คือก่อนสตาร์ทให้คุณลูกค้าดึงโช้คก่อนนะครับ แล้วสตาร์ทเพื่อให้มันน้ำมันมันเข้าสู่ระบบหรือเข้าสู่คาบูครับ ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ปิดโช้คไปเลย แล้วกด2ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ แล้วก็
โช้คมันก็จะเด้งกลับเข้าไปเอง
เปิดสวิตช์นี่คือดันขึ้นนะครับ ถ้าดันลงนี้จะปิด
ขึ้น
แล้วก็ดันขึ้นโอเค ต่อไปก็เหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบไว้ก่อนดึงสตาร์ท แล้วก็ดึงสตาร์ทปกติเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ KANTO นี้ รุ่น KT-CS1700 ครับ ก็เป็นของแท้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ตามลิงก์ด้านล่างที่เราให้ไว้นะครับ หรือโทรมาสอบถามก่อน หรือว่า ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่แถวร้านครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ครับวันนี้ก็ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ